สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็มาต่อกันเลยนะครับสำหรับการสร้างบ้านด้วยตัวคนเดียวนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะนำตัวเหล็กเนี่ยขึ้นมารัดคอเสาด้านบนนะครับ หลังจากที่เราทำที่เดินนะครับ หรือราวสะพานทางเดินไว้เรียบร้อยนะครับ ผมก็จะนำเหล็กกล่องตรงนี้นะครับ ขึ้นพาดที่คอเสานะครับ ผมตัวเหล็กที่ผมนำขึ้นมาพาดเนี่ย ผมจะทำการขีดเส้นระบุไว้แล้วนะครับ ว่าเราต้องการตำแหน่งตรงไหนนะครับ แล้วก็นำไปวางนะครับ แล้วก็ทำการเชื่อมแต้มล็อกไว้ได้เลยนะครับ ผม เนี่ยนะครับ ก็ทำการขึ้นไปนะครับ เหล็กที่ผมนำไปวางบนคอเสาเนี่ย มันจะได้ระดับเดียวกันพอดีนะครับ เพราะว่าผมได้หาระดับน้ำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก่อนที่จะ นำเหล็กขึ้นไปพาดนะครับ ตัวระดับน้ำที่ผมวัดขึ้นมาก็จะวัดขึ้นมาตั้งแต่รากฐานนะครับ ก็คือมันได้แล้วนะครับ เนี่ยครับ เสร็จไปแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็เปลี่ยนฝั่งมาฝั่งนี้นะครับ ผมก็ยกขึ้นไปได้เลยนะครับ ตัวเหล็กคอเสาเนี่ย ผมได้ทำการบาก ตัวเหล็กไว้แล้วนะครับ ก็คือเรานำไปวางไว้เนี่ยจะทำให้เราทำงานได้สะดวกสบายนะครับ ผมก็คือเราจะมีบ่าไว้รองรับเหล็กนะครับ ผมเราก็วางขึ้นไปพาด ได้เลยนะครับ หลังจากที่เราวางพาดแล้วนะครับ หาแนวเส้นได้แล้ว เราก็ทำการเชื่อมเก็บให้เรียบร้อยนะครับ เพียงแค่นี้นะครับ เราก็รัด คอเสาเสร็จไปแล้วนะครับ 2ด้านนะครับ เดี๋ยวจะมารัดตรงกลางต่อนะครับผม ตัวนี้นะครับเราก็ทำการเชื่อม เก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยเลยนะครับผม เพราะว่ามันได้ระดับดีแล้วนะครับผมไม่ต้องมาแก้แล้วนะครับ นะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ทีนี้นะครับ ผมก็จะนำ เหล็กขึ้นมาพาด เตรียมรอนะครับ แล้วก็ทำการขึ้นไปนะครับ ยกเหล็กขึ้นมานะครับ เนี่ยนะครับ ผมก็จะมีการคิดคำนวณก่อนนะครับ ว่าทำอย่างไรถึงจะปลอดภัยนะครับ เนี่ยครับ ผมก็จะ ค่อยๆขยับนะครับนำเหล็กไปวางที่คอเสาอีกด้านหนึ่งนะครับ ผม นะครับ ก็ เหล็กเนี่ยผมทำการวัดตัดแล้วพอดีนะครับ ทั้ง3ชิ้นนะครับ ก็คือมันได้ตำแหน่งเดียวกันหมดเลยนะครับ ก็คือวางลงไปเนี่ยจะลงล็อกพอดีนะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการเชื่อมเก็บได้เลยนะครับ การทำงานคนเดียวนะครับ สามารถทำได้นะครับ แต่ใจต้องนิ่งด้วยนะครับ ถามว่า ขาสั่นไหมนะครับ ก็มีบ้างนะครับ เพราะว่าโอ้โหดูลมครับ ลมดูที่ต้นไม้ครับ ลมแรงมากนะครับ ผม ก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ ผมราวจับนะครับสำคัญมากนะครับ ผมจะทำราวจับไว้เดินตลอดนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยครับ ผมก็จะนำราวมานะครับ เวลาเราเดินไปเดินมาเนี่ย เรามีราวจับเนี่ยยังไงก็ไม่ร่วงแน่นอนนะครับ ไม่หล่นลงไปแน่นอนนะครับ ผมก็จะ คิดก่อนเสมอนะครับ ก่อนที่จะลงมือทำนะครับ ว่าอันไหนมันปลอดภัยนะครับ อันไหนมันเสี่ยง อันไหนมันอันตรายนะครับ ก็จะไม่ทำนะครับผม อันนี้ถ้าเกิดว่าเรามีสาย safety belt เนี่ยดีมากเลยนะครับ แต่ผมก็ไม่ได้ใช้นะครับผม เพราะว่าผมทำราวไว้จับตลอดนะครับ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับผม หลังจากนั้นนะครับ เราก็มาใส่อีกด้านหนึ่งนะครับ ก็ถ้าเกิดว่า ทุกอย่างนะครับที่เรา ทำไว้เนี่ยมัน ได้ระดับน้ำนะครับ ได้ แนวนะครับ ก็คือเรานำเหล็กไปวางเนี่ย เราแทบจะไม่ต้องแก้ไขเลยนะครับผม หลังจากที่เราวางลงไปเนี่ยมันได้ ระดับนะครับ หรือว่าได้แนวตรงเดียวกันแล้วเนี่ย เวลาเราวางลงไปเนี่ย ตัวเหล็กเสาหรือว่าเหล็กคานเนี่ยมันจะไม่โก่งนะครับ ก็คือมันจะ พอดีกันเลย เวลาเราใช้สายตามองไปเนี่ย มันจะได้แนวตรงนะครับผม ถ้าเกิดว่ามัน เหล็กมันเกินไปบ้าง เหล็กมันขาดไปบ้างนะครับ มันก็จะมีลังมีโกงอะไรประมาณนี้นะครับผม งานเหล็กนะครับ ก็ทำให้มันละเอียดนะครับ ทำง่ายนะครับ ถ้าสั้นก็ต่อนะครับ ถ้าเกินก็ตัดนะครับผม ไม่ยากนะครับผม เพราะเป็นตัวเหล็กเราสามารถเชื่อมได้นะครับ นี่นะครับ ก็ทำการเชื่อม ล็อกให้แข็งแรงนะครับ ให้แน่นหนานะครับผม ทีนี้นะครับ หลังจากที่เราทำเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะมาทำการขึ้นดั้งนะครับ หรือทำจั่วนะครับทำงานต่อไปได้แล้วนะครับผม อันนี้ผมก็จะทำเป็นทรงจั่วนะครับผม วันนี้ก็ได้เพียงเท่านี้นะครับทำคนเดียวนะครับ ก็หมดไปอีก 1 วันนะครับ ผมกว่าจะนำเหล็กขึ้นนะครับ พาดเหล็กนะครับ แล้วก็เชื่อมเก็บให้แข็งแรงทุกจุดนะครับ ก็หมดไปอีก 1 วันนะครับผมวันนี้ได้เท่านี้นะครับผม ก็นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศยามเย็นนะครับ หมดไปอีก 1 วันนะครับผม ตอนนี้ก็4 โมงกว่าๆนะครับ ก็ได้เท่านี้นะครับ ก็ไว้ต่อกันคลิปวิดีโอหน้านะครับ ผมฝากติดตามรับชมด้วยนะครับ ผมสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ